เจ้านี่ก็น่ารักนะ ขาย Murloc และเพิ่ม Murloc เนี่ย พันธรักษ์ก็ดีนะ จะได้รับการ buff เจ้าดีก็ทำให้เราได้รับชัยชนะในคราวก่อนแบบ น่ารักน่ารัก ผมเอา Murloc แบบน่ารักดีกว่า เราจะเล่นสาย Murloc ครับ กินมาเรียบร้อยแล้วครับ พลังเต็มเปี่ยมครับตอนนี้ พลังของ Murloc เข้าสิงผมมาแล้วครับ เดี๋ยวเจอเลย Murloc หัวหน้า Murloc อ้วนอ้วนกลม ผมขอเรียกเจ้าตัวนี้ว่าเจ้าอ้วนกลมครับ รู้สึกว่าคนหนึ่งจะไม่พร้อมเล่นนะ เสร็จเรา โอ้โห โอเค
อ้าวแม่ทัพคนโปรดของข้ากลับมาแล้ว พร้อมจะเริ่มหรือยัง
พร้อมครับ
ตัวนั้นอาจสร้างความแตกต่างได้นะ
ทำไมมันไม่มี Murloc โผล่มาเนี่ยครับ Murloc มี2ตัวนะ มีตัว buff Murloc แล้วก็ตัว Murloc 21ที่เรียก11เราต้องหา2พวกนั้น แต่เริ่มมาเราก็จะหวังแต่ Murloc เลยแต่แรกก็คงจะไม่ได้ เราต้องทำให้ทีมเราแข็งแกร่งก่อน แล้วการ transition เป็น Murloc อ่ะค่อยทำตอนหลังก็ได้
สู้ให้สนุกนะเพื่อน
ต้องหาแบรนด์มาให้ได้ก่อน แบรนด์ซุปไก่สกัด โอเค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  ตาแรกกิ๊บกิ๊บ
เมื่อกี้สุดยอดเลย
เราก็ยังไม่ได้ Murloc อยู่ดีนะครับ
กดดันต่อไปนะ
ถามจริง เรากำลังจะเจอกับ Demon Hunter เริ่มการต่อสู้ให้โจมตีพร้อมกัน มันอาจจะตายพร้อมกันเลยก็ได้ แต่มันมี Murloc แค่ตัวเดียวและอัพดาวด้วย เราจะเสมอกันครับ อยากลองเล่น Demon Hunter เหมือนกันเนาะอิลิดันน่ะอิลิดัน Stormblade มันก็โอเคไง มันเป็น mechanic ที่แบบเท่ดีอะซ้ายสุดกับขวาสุดลุมตีก่อนเลยอะ มา มาเลย โอเค ตานี้ปั๊บ
ยินดีต้อนรับกลับมา
Murloc มาแล้ว
ข้างนอกเป็นไงบ้างอะ
กำลังคิดอยู่ แต่เราก็ไม่ควรหยิบ Murloc ตั้งแต่แรกไง มันมีวิธีหนึ่งที่แบบว่าตลกตลก แต่ผมว่าเราไม่ควรตลกไง ทำก็ได้ตลกตลกหน่อยก็ได้
เสียมินเนี่ยนไปได้ทองมา
ไม่เอาอะ ไม่เอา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  จริงๆก็น่าหยิบนะเพราะเราจะหยิบไป2ตัวในตาต่อไปอยู่ดีไง พ่นพูด โอเค เขาตีเราตีเขาก่อนสวยงามมากเสมอ สวยนี่คือการโจมตีที่ดีที่สุด มันดีตั้งแต่การพ่นแล้วล่ะ
การต่อสู้กำลังดุเดือดเลย
เยี่ยม Murloc มาตรึมเลยครับตานี้ สวยงามมาก เราได้ใช้ Murloc จริงๆแล้วแต่ผมหา Murloc ตัวนี้อยู่อะ ผมกำลังหา Murloc ไอตัว 2-1 Tidecaller อยู่อะไม่เจออะ เพราะว่าถ้าเราได้ตัวนั้นนะเราสามารถที่จะขาย Murloc และได้ Murloc ต่อไง หวังว่าตาต่อไปมันคงจะมานะ หรือไม่งั้นก็ต้องเอาตัว buff เนี่ยเอาตัวที่แบบว่าคอย buff เพื่อนเนี่ยเป็นตัวขาย เพื่อรีและใช้ความสามารถให้เต็มที่ แต่ตอนนี้ไปอย่างนี้ก่อนก็ได้ Lich King อ่ะ minion ผสมกันของเราล่ะมังกร 2
เจ้าทำได้แน่ดูสินำลิ้วเลย
แต่ตอนนี้จะกลายเป็นผสมกันแล้วเพราะมังกร2 Murloc 2ผสม เขามี4ตัว พ่นปูดไม่ตาย สวยละ โอ้โหโดนตัวเจ๋งแล้วด้วยสิ แย่เลยครับ อย่างดีนะ stat มันแอบสูงนิดนึงยังทนได้ถ้าสมมติว่าเราตีตัวขวานะจะกลายเป็นเสมอทันที คนกบอ้วนไงนี่ไงกบอ้วน เจ้าชูฉะนะครับ
ข้ามีนักสู้ใหม่ๆมาให้เลือก
เขาอัพดาว เราเอาบ้างครับ เพิ่มจำนวนมังกรมาเป็นตัวต่อสู้ก่อนของเราเป็นผสมกันละ มา ความสามารถมันทำอะไรได้งั้นเหรอทุกครั้งที่เรามีการขาย Murloc มันจะสุ่มเรียก Murloc มาให้เรา1ตัวเพราะฉะนั้นการที่เรามีดาวสูงๆจะดีมากๆเลย เพราะว่าเราจะและการสุ่ม Murloc อ่ะมันจะสุ่ม Murloc ตามระดับในโรงเตี๊ยมนะ จะสุ่มมาเรื่อยๆขายปุ๊บก็โผล่ขายปุ๊บก็โผล่ มีตัวดีๆไม่เยอะหรอก คือผมไม่ได้ Murloc เลยอ่ะ คือถ้าได้ Murloc ไอตัว Tidecaller โอเคตัวนั้นจะดีมากรอเขาอยู่รอเขาอยู่ เพราะเราขายมีได้มา1ตัวใช่ไหมเราขายได้2ตัวมันโผล่มา2 ตัว
ทำดีแล้วทำต่อไปนะเพื่อน
โอ้โหแย่แล้วเราดันเลือกตัวที่เขามีอ่ะ โอ้โหโอเคโอเคโอเคตายคู่อยู่ 4-1ก็จบไปเลยตำนาน 4-1 หายไปแล้ว แล้วเขาก็ได้แค่มังกรตัวหนึ่งเราไปก็ถือว่าไม่แย่นะ เนี่ยมันแย่ไอ้ตรงนี้นั่นแหละ ตีผิดครับ ตีผิดตัวเต็มๆเลยเห็นแล้วเห็นแล้วมันเงื้อนี่ก็รู้แล้วว่ามันเงื้อจะตีปุ๊บผมมันผิดแล้ว ถ้าตีขวาก็โอเค เจ็บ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  ขอมาหลอก
ไม่เป็นไรหรอกใครๆก็เจออุปสรรคกันทั้งนั้น
ไม่มี และไม่ใช่ตัวอะไรที่แบบไปด้วยกันได้กับพวกนี้เลยครับรี ไอ้ยา ผมอยากได้เจ้านี่เหมือนกันนะ
ตัวนั้นอาจสร้างความแตกต่างได้นะ
แต่ผมรีดีกว่า ไอเดียเอาไว้ขายเลยแหละตัวขายเลยอะ แต่ได้มาอีกตัวหนึ่งด้วย นี่เป็นทีมมังกรพลังชีวิตเขาจะเยอะ ผมเอาเจ้านี่มาเพื่อเตรียมพร้อมดีกว่า เตรียมพร้อมเตรียมพร้อมถลุงตีก่อนเลย มังกรไร้ประโยชน์อันนี้เอามาแค่พ่นฟูดเดียวแล้วพอจบ ตาหน้าอาจจะมีการกดดาวแล้วก็ขายเจ้านี่ทิ้ง
กำลังไปได้สวยเลยนะ
มันมีมังกรหนึ่งดาวแน่นอนอ่ะนี่ ประจำอ่ะ ตายตายโอ้ damage เราตายหมดเลย โอ้ดูท่าทางจะตีผิดตัว
ชะตากรรมอันมืดมิด
โอ้โดนตีคืนด้วย โอเคนั้นถูกตัวอันนั้นถูกตัว อันนั้นไม่มีผลเท่าไหร่ ดีสุดก็ตีขวาซ้ายก็ได้ โอเค โดนมา8เลยเหรอ ทำไมแบบ <laughs> ทีมเรามันดู เน่าเน่าเน่า
ไม่เป็นไรหรอกใครๆก็เจออุปสรรคกันทั้งนั้น
ต้องอย่างนี้ ถึงจะน่าคุยกันหน่อยนะ ขายเจ้านี่ไปก่อน อยากขายเจ้านี่ด้วยนะเนี่ยลองดู ต้องอย่างนั้น ปุ๊อา น่ารักน่ารักน่ารัก
ตัวนั้นอาจสร้างความแตกต่างได้นะ
ไม่เราจะใช้ทีมมาหลอกละ อยู่ดีๆก็โหดครับ ปั๊บปุไม่เป็นไร โอเค อะไรกันเนี่ย อยู่ดี damage สูงขึ้นลิบลิ่วเลย จริงๆน่าจะเอา13 13 6ตีก่อนนะผมว่า เพราะว่ามันพลังชีวิตมันสูงไงมันไม่น่าจะตาย
ทำดีแล้วทำต่อไปนะเพื่อน
ผมว่านะ แล้วมันก็ไม่ตายครับ แต่ว่าคู่ต่อสู้ buff เยอะดี แต่ stat เรา attack มันดีไง แน่ ไม่ตาย buff ไปเถอะ สามคู่กินรอบวงเดียว ใจเย็นๆครับทุกคน เออ ไม่ตาย เยี่ยม โถเสียดาย ถ้าตีซ้ายน้ำมันเลย เฮ้ย เราชนะ <laughs> เราชนะ ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาจะสามารถลด damage ที่เขาจะโดนได้หรือไม่ ขึ้นอยู่กับการโจมตีของ ออกยังไงมันก็การันตีอยู่แล้วนี่เนาะ โอเค ชนะ ลงมา ลงมา อาจจะหา triple ไม่เจอ ไปคุณอย่าพูดอย่างนั้น ดู
มินเนี่ยนของเจ้าพึ่งพาได้จริงๆ
อัพโชว์ด้วย ดู ขายมันเนี่ยแหละ เรียกมันออกมา ตุ้ม เจ้านี้ก่อน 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 เจ้านี้มันได้ใช้แน่ๆ ตุ้ม สามคู่ แต่มันก็เก่งไง แต่มันก็เก่งไง แล้วมันก็ไม่มาสักคู่ตามที่ทุกคนพูดจริงๆด้วย ใครมาปล่อย curse ใส่ผมหรือเปล่าครับ แต่มันไม่เก่งเวลาสู้กับเดดวิงนี่นะสิ และสายบีด้วย และ ไอ้เจ้าเดินไอ้แรดแทรปนั่นเพียบเลยแรดแพ็ก กองทัพหนู พูดอย่างนี้ดีวะ เยอะด้วยสิ อย่างงั้นนะแย่ สามคู่ไม่เจอสักคู่ <coughs> ไม่เป็นไร ตอนนี้เราจะได้แบบ Murloc ไว้อัพ แบบ buff ดีๆอ่ะมี2ตัวแล้วยังมีตัวนี้1ใช่ไหม ถึงจะ1ก็เถอะ แต่มันก็ยังบวกให้กับทุกตัว ก็แต่ว่าเล่นเจ้านี่บวก stat มา1 2 3 4 5 5เลยอ่ะ6 6บวก6 6ก็โอเค เราขายเรียกตัวอื่นขายเรียกตัวอื่น
ข้าว่าเจ้าชนะได้แน่
แต่ที่อยากจะได้ที่สุดก็คือเจ้า Murloc บวกพลังชีวิต อะไรอย่างนี้ ตีมันก่อนเลยเจ้าเนี่ย เอ้ยอย่างนั้นก็ได้ โอ้โหเขาตีดีมากเลย ไม่เป็นไรเราก็ฆ่าเขาคืนนั่นแหละ แต่เขาก็ต่ำนิดนึง ไม่นิดนึงอ่ะ มันได้รับการ buff มาซ้าย นั่นแหละ สวย ถ้าตีเจ้านี่มา มันออกไอ้1 1มา3ตัวอีกไง แต่นี้ก็ minimize damage ก็โอเค อยู่เป็นคู่ไม่นิยมขี้นะครับ เดี๋ยวดู
ยินดีต้อนรับกลับมา ข้างนอกเป็นไงบ้างอะ
ซื้อมาก่อนแล้วกันเนาะ ผมว่าขายเจ้านี่ พัวมาแล้วนี่ไง buff ก่อน จริงๆไม่ควรนะ เพราะว่าเราอาจจะได้แบรนด์จากเจ้านี้ก็ได้ พลาดพลาดพลาด stat สูง แต่ว่าการจะได้แบรนด์มันก็ไม่ใช่ง่ายๆไงจริงไหม เออ นั่นแหละเดี๋ยวสรุปนะ เราไม่เหลือ minion on board เลยแล้วเราก็จะแพ้ครับ แบรนด์จะแบรนด์ แบรนด์ นั่นแหละ แค่นั้นแหละ
มีความลับรอให้ค้นพบอยู่
โอ้โหนะ buff โอ้โหแบรนด์อีกตัว มันต้องอย่างนี้สิ จะครบเลยนะเนี่ย รีกัน อาจจะได้ Murloc แบบเป็นคู่อีกเฮ้ยดี ผมใช้นี่ก่อน เพื่อให้มันการันตี buff ไปก่อน เราจะขายมัน ผมเข้าใจนะว่าแบบว่าเราไม่ได้ใช้ความสามารถแบรนด์ได้อย่างเต็มที่ แต่ก็โอเคก็โอเค โอ้โห ถึงกับต้อง freeze เลยอย่างเจออย่างเงี้ย โอเค โหดขึ้น ใช้ได้
ข้าว่าเจ้าชนะได้แน่
ผมก็คิดว่าอย่างนั้นนะคุณบ๊อบ กระแทกมันเลย อุ้ย attack มันก็สูงเอาการ โอเค เราฆ่าได้ก็โอเค เฮ้ย เราฆ่าได้ก็โอเค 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 เราไม่ตายด้วย เราฆ่าได้ก็โอเค โอเค เสมอ หมายถึงว่าเสมอกับแบรนด์นะ โชคชะตาอยู่ข้างท่าน ฮ่า เดี๋ยวคุณดูให้ดีเถอะ
เมื่อกี้สุดยอดเลย กดดันต่อไปนะ
อือฮึ ผมว่าจะอัพดาวดีกว่านะ ตาเนี้ย เนาะ
ฉลาดเลือกนั้นเนี่ย
เพิ่มอีกหนึ่งคู่เพิ่มอีกหนึ่งคู่เข้าไป ทีนี้แหละ stat ไอ้สองตัวนี้แหละที่แบบว่าเฮ้ย HP มันสูงดีอ่ะ19อ่ะ แต่ตาหน้าได้แบรนด์นะ ได้แบรนด์อีกตัวหนึ่งนะ ปุ้ง โอ้โห triple เลยทีเดียวเชียว Battle Cry อ่ะ แล้วทีนี้ก็หาแค่ตัวสุดท้ายละ Gentle Megasaur โอ้โห ไปตีลาฟาร์มมา14เลยเหรอ คุณก็แรงเอาการเหมือนกันนะเนี่ยมังกร3ตัวเนี่ย ขอพลังจงสถิตกับเจนโท แต่เดี๋ยวก่อน ทาหน้าผมได้แบรนด์และได้เจนโทเมกาซอก่อน เงื่อนไขมีข้อเดียวครับ ผ่านตาดีให้ได้ ถ้าผ่านตาดีได้ผมมีโอกาสได้แบบเบิ้ลตั้ง3คู่อ่ะ1คู่2คู่แบรนด์อีก3คู่ ตึ๊บได้มาทีเจนโทเมกาซอต่ออีกทีนึงผมบอกเลย ชนะแน่ๆ เปอร์เซ็นต์ชนะจะสูงมากอ่ะแต่ก็มีโอกาสแพ้อยู่ เดี๋ยวคุณดูละกัน เป็นไปได้เอา3คู่มาเลยดีกว่าเอา3คู่มาเลยดีกว่าแบบ turn เดียวเลย ปักปักปักเฮ้อ
ทำดีแล้วทำต่อไปนะเพื่อน
เราไงอ่ะเอาแมคคาเรลขึ้นก่อนไหมได้แมคคาเรล1แล้วก็ วีแท็กสูงดีนะแต่ถ้าคุณตีมาคุณเจ็บตายได้นะโอเคคุณตาย buff เหรอจ๊ะ buff เหรอจ๊ะ อุ้ยเขาฆ่าเราได้แต่เราฆ่าเขาไม่ได้ เราอาจแพ้ได้นะเนี่ยโอเคเราตัดการตีมังกรของเขาออกไปหมดแล้วทีนี้ขึ้นอยู่กับว่า2ตัวนี้อะไรครับโอเคเผาดู มันไม่ได้มีผลอะไรมากเท่าไหร่แต่ก็โอเค เยี่ยมตีซ้ายตีขวาเราตีเขาเราชนะ เนี่ย stat มันสูง HP มันสูงแล้วนั้นแหละคือ attack มันดีเป็นทุนอยู่แล้วไงเพราะว่าได้รับการ buff 1 1 1 1รัวๆรัวๆรัวๆ
มินเนี่ยนของเจ้าพึ่งพาได้จริงๆ
เอาอยู่แล้ว แต่แบรนด์คือไอ้3คู่เนี้ยตัวไหนก็ได้ในการกด3ทีอ่ะขั้น อย่างมากคือ3ทีปับปับ ปับ เก่าหัวเลยครับ ไม่เอานายก็ได้นายจะได้โผล่มา
เสียมินเนี่ยนไปได้ทองมา
ไม่เป็นไรยังมีโอกาสครับ ถ้าเราเล่นเจ้านี่เราบัฟมันก่อนถึงแม้ว่าจะน้อยก็ตามแล้วเราขายมัน มันออกจะให้เจ้านี่กับเจ้านี่มาก็ได้ซึ่งดีมาก
เสียมินเนี่ยนไปได้ทองมา
ปึ๊บปับปึ้ง ตาหน้า อยากจะขายแบรนด์ทิ้งจริงๆเลย แต่อย่าเลย แต่ถ้าเราขายแบรนด์ทิ้งตัวหนึ่งนะ ขายไปเถอะ เนอะ เฮ้ยแล้วเราไม่เล่นแบรนด์ตัวนี้ลงไปก่อนล่ะจ๊ะแหมเล่น misplay จนได้ พลาด stat หนึ่งมันไม่น่าจะทำให้เราแบบพ่ายแพ้หรอกเนี่ยได้ Gentle Megasaur ด้วยเห็นไหม ได้ Divine Shield ด้วยเห็นไหมปั๊บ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  ต้นไม้อีกปั๊บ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 อาฮ่า The Dream ครับเหลือแค่พิษละเหลือแค่พิษจาก Gentle Megasaur ผมมี Divine Shield เถียงผมสิ เอ้ยมันเถียงคืนมันสู้มันสู้ ตายไม่เป็นไรแล้วมีตีพิษเอาพิษมาตี Divine Shield เรามาตี Divine Shield เรามาโอ้โหมันตี Gentle Megasaur แบบฉลาด แปลว่าจากนั้นการันตีฆ่าเราได้อีกตัวหนึ่งแน่นอนนะ โอ้โหผมว่าคุณตายได้เลยนะเนี่ย คุณตายได้เลยนะเนี่ย บอกเลย ผม5 ดาวไงแล้วบวกอีก โอ้โหเหลือหนึ่งเขาเหลือหนึ่ง โอเค
มินเนี่ยนของเจ้าพึ่งพาได้จริงๆ
ผมอยากจะอัพจังเลยอ่ะ นี่เราเจอ Lich King ละ Lich King อ่ะ ลองหาตัวดูก่อนแล้วกัน
เอาเลยจ้างนักสู้ไว้สักคนสิ
เอ้ยดี โอ้โหแหลมเลย ได้แน่นอน ได้แน่นอนไอเนี้ย ไม่ได้หนึ่งละ เอาตัวนี้มา ไม่ได้สองละ เอาตัวไหนมาก็ได้นะเนี่ย หาจากจันนี้ก็ได้ปึ๊บตั้งนั่นแหละโอเค โอเคครับผมอะไรนะแน่นอนผมเอา Gentle Megasaur มาอีกทีหนึ่ง Gentle Megasaur เอ้ยได้ด้วย <laughs> โอเคน่ารักน่ารักน่ารักผมเล่นเจ้านี่ก่อน เพื่อที่จะขาย โป๊ะเยี่ยมเลย เฮ้ยขออะไรได้หมดนะตอนเนี้ยปึ๊บปะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ผมดูก่อนแล้วกันว่าผมได้ไอ้นี่ของมันหรือเปล่านะ
ฉันก็ไม่ชอบมันเหมือนกัน เอาทองไปนะ
อ่ะ ผมได้พิษไงจบแล้วเนี่ย ผมก็ไม่ต้องเอาเจ้านั่นแล้วไงเอาเป็นวายุพิโรธด้วยเลย นี่เห็นไหม ก็ขายทิ้งเล่นในเจ้านี่แทน ก็สวยอยู่แล้ว ซื้อไปไหม ซื้อไปก็ได้นะ แต่อย่าเลยผมหา Murloc ที่ บวก HP อย่างนี้จะสวยกว่าเยอะ
ข้าชอบนะที่เจ้าเลือกทางนี้
แล้วก็ freeze เจ้านี่ไว้เพราะเป็นตัวดี นำเลยเพื่อน นำเลยเพื่อน
ดูสิว่าจะครองที่หนึ่งได้ตลอดไหม
บิโฮ ราชาของแสนแสบ <laughs> เจ้าอ้วนชุทำลายทีมมังกรของคู่ต่อสู้ซะ เกิดใหม่อ่ะ เกิดใหม่เหรอครับเกิดใหม่เหรอครับตีดีด้วย เหมือนเจ้านั้นตายไปผมไม่ได้แคร์เท่าไหร่หรอกนะเพราะที่เหลือผมอะโอเค ไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกไม่ง่ายขนาดนั้นหรอก Get out of the game ครับคุณ Lich King เจ็บหนักหน่อยนะโทษทีโทษที โอเค อ้วนฉุทำหน้าที่ได้ดีมาก
มินเนี่ยนของเจ้าพึ่งพาได้จริงๆ
ซื้อมา จริงๆเนี่ยผมอยาก
เล่นใหญ่เข้าไว้ไม่งั้นก็แพ้กลับบ้าน
ช่างมันละ
เสียมินเนี่ยนไปได้ทองมา
โอ้ได้กลับมาใหม่ครับ โอ้เยี่ยมเลย ผมลองดูก่อนแล้วกันว่าผมได้อะไรอาจจะได้เจ้านี่เบิ้ลเลยก็ได้ คือผมไม่แคร์เรื่อง stat อื่นแล้วไง ตัวอะไรก็ได้จริงๆตอนนี้
ข้าก็ไม่ชอบมันเหมือนกัน
เอ้ย
เอาทองไปนะ
มันเอาจริงนะเนี่ย ไงความน่ารักของทีม Murloc มันก็จะมีกันอยู่แค่นี้ใช่ไหมผมขายเจ้านี่ดีกว่า ผมอยาก buff เยอะๆไง ผัวออกมาอีกตัวหนึ่งโอ้โหได้ตัวดี ปึ๊บเจนโทเมกาซออีกทีหนึ่งเป็นไรไปจริงไหมครับ ขอหยิบเจ้านี่มาก่อนแล้วกันเอ้ยยังก่อนเดี๋ยวนี้ก่อน ไม่ได้ไง ไม่เป็นไร โป๊ะ เจ้านี่ก็ดีนะเพราะมันได้2ตัวไงเวลาเรามีเยอะเวลาเรามีเยอะ ขายไปไหนดูดิตัวอะไรปึ๊บโผผ่าอาหารได้เพิ่มมาเพชรพี ขายอีกทีหนึ่งป้าไหนดูซิได้อะไรปุ๊ผ่าได้พิษไม่เอาละ ต้องขายไปแบบไม่มีผลอะเพราะผมจะหยิบเจ้านี่มา แล้วก็เล่น โอ้ได้ buff HP อีกแล้วแล้วก็ HP อีกไหม ไม่มีแล้วเนาะ ตัวไหนก็ได้เอาแต่ยังไงก็ต้อง buff HP ให้ได้ ขายเจ้านี่ทิ้งไป เล่นพิษไว้ก่อนต้องเล่นอยู่แล้วฟีดไว้เลยจริงๆถ้าเราเร็วพอนะ มันไม่เร็วพอปับปึ๊บปับ
เจ้าทำได้แน่ดูสินำลิ้วเลย
เฮ้ยมันไม่เร็วพอไงคือมันดีมากๆเลยนะคือ stat เมื่อกี้นี่มันสวยมากเลย คุณตายไปก่อนเลยคนแรก ฆ่าคุณก่อน อุ้ยพิษชนพิษแต่ว่าพิษของเขาได้รับดีไวชิลเขาเลยรอด วิอย่าไปตีพวกนั้นนะมันเสียดีไวชิลเราไง แต่ไม่เป็นไร stat เราเป็นเยอะเยอะ get out อีกหนึ่งตัว มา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  แข็งแกร่งจริงๆ แข็งแกร่งมาก ซึด ตุ้ม ที่สุดของความ greedy เฮ้ยดีมันดีแล้วแบบมันจะเต็มบอร์ดด้วยไง
มินเนี่ยนของเจ้าพึ่งพาได้จริงๆ
ผมพลาดเรื่องนี้ เอานี่มาก่อน แล้วก็ผม อัพดีไหมอ่ะ ไม่เอาอ่ะผมขายเจ้านี่แล้วดู Murloc เลยว่า
ข้าก็ไม่ชอบมันเหมือนกันเอาทองไปนะ
โอ้ได้ตัวดีด้วย แบบขอทีหนึ่งนะขอรีทีเดียว ขอรีทีเดียว ให้ผมดูก่อนแล้วกันว่าผมได้อะไรจากเจ้านี่ ฮ่า ขายมันสิ โอ้ขายเจ้านี่สิ เรามีเวลาพอตัวอยู่ บัฟ คือมันไม่ได้แล้วไงถ้าผมไม่ซื้อมันมา ไรประโยชน์ละรีทีหนึ่ง
มีโอกาสก็จ้างนักสู้ไว้นะ
อ๋อได้ตัวดี ช่างมัน ผมเร็วไม่พอเดี๋ยว แบรนด์มาแล้วกันเนาะ
เจ้าทำได้แน่
ไม่เป็นไร
ดูสินำลิ้วเลย
stat 50 94นะครับ จริงๆคือมันคือ Attack 1 ล้านนั่นแหละถ้าจะให้พูดแบบว่าไม่เกรงใจสื่อนะ เพราะว่ามันติดพิษไง damage มัน maximum อยู่แล้ว โอเคฆ่าได้ก็โอเคเขาตายทีนี้เขาก็น่าจะโดนเราขยี้แล้วล่ะ ผมขอเป็นฝ่ายเอาคืนทุกสิ่งทุกอย่างทุกตาที่เคยทำมานะที่ผมโดนมาแล้วกันนะใช้คำนี้มันจะได้แบบแฟร์ๆกับเขาหน่อย สุดๆครับ Murloc แบบสวยงามนี่คือ ทีมอ้วนชู ใช้ได้ โหดดี ปึ๊บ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  ปึ๊บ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  ตึบ สี่ทหารเสือนี้นี่แบบสุดยอดจริงๆอยู่มันนานแล้วอยู่ยาวด้วยใช้ได้ ตบมือให้กับอ้วนชูน้อยครับ เยี่ยม